เพราเป็นดอกแล้วค่ะ เราต้องตัดออกนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเขาเป็นดอกเขาก็หมดอายุแล้วค่ะ วันนี้ป้าแป๋วจะผัดกะเพราไก่ กะเพราไก่ค่ะ วันนี้ผักสดๆที่เราปลูกเองเสร็จแล้วค่ะ อาหารกลางวันของคนป่วยวันนี้นะคะ อยากกินผัดกะเพราผักที่ป้าแป๋วปลูก ป้าแป๋วก็จัดให้เลยนะคะ มีสลัด แล้วก็มีซุปผัดกะเพรานะคะ เป็นผัดกะเพราเบบีนะคะ <laughs> ซึ่งไม่เผ็ดค่ะ ใส่พริกนิดนึงนะคะ พอให้มีความรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่าเป็นผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราเบบีอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อะไร โอจังบอกเผ็ด ขนาดป้าแป๋วใส่แค่นิดเดียวนะ ใส่นิดเดียวจริงๆ ผัดกะเพรานี่นะคะ คือโอจังขอมานะคะว่าอยากกิน เพราะกะเพราที่ป้าแป๋วปลูกไว้นะคะ คืองามมาก กินเยอะๆนะ กินไปทาเบเตะ โอ้ยขอบคุณมากๆนะโอจังที่กินให้กำลังใจป้าแป๋วเนี่ย เห็นโอจังกินได้เยอะนะคะป้าแป๋วก็สบายใจ โอ้โอกี้จังคำใหญ่ นี่เนาะโอกี้อืม โอ้ยวันนี้กินได้เยอะผัดกะเพราผัดกะเพราเบบี <laughs> ผัดกะเพราเด็ก ยุกุริ ยุกุริ request มาเองนะว่าอยากกินผัดกะเพรา ต้นกะเพราป้าแป๋วที่ป้าแป๋วปลูกไว้นะออกจากโรงพยาบาลมาเห็นต้นใหญ่ อยากกินผัดกะเพรา โมสโกชิ กัมบาเร โอโอกิ อืม กินคำใหญ่ด้วย โอเคนะคะวันนี้ป้าแป๋วก็มาทำวิดีโอสั้นๆนะคะช่วงที่โอจังมาทดลองใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนะคะโอจังบอกอยากกินผัดกะเพราป้าแป๋วก็ทำผัดกะเพราเบบี <laughs> ใส่พริกนิดนึง อืม โอเคค่ะเจอกับป้าแป๋วกับโอจังได้ใหม่นะคะในคลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ เก็บผักสวนครัวเล็กๆของป้าแป๋วนะคะ อันนี้ผักแพรวใบไผ่ มะกรูด ใบบัวบก พลูคาว ยอดยอดมะระนะคะ สะระแหน่ อันนี้วันนี้ป้าแป๋วจะทำลาบนะคะ อันนี้ก็ผักชีฝรั่ง อันนี้จะทำลาบไก่ค่ะ ผักสวนครัวเล็กๆของป้าแป๋วปีนี้นะคะอันนี้พลูคาวนะคะชอบกินป้าแป๋วปลูกไว้เยอะเลยค่ะ ใบบัวบกก็งามงามค่ะ ไอ้นี่ก็กะเพราโหระพานะคะ งามมากเลยค่ะ ปีนี้ปลูกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าโอจังไม่สบายป้าแป๋วก็เลยปลูกไม่เยอะค่ะ สวนครัวเล็กๆปีนี้ ต้นมะกรูดงามมากเลยค่ะ ผักแพรว โอ้ยผักแพรวงามกำลังกินเลยค่ะ กำลังเขียวงามเลยค่ะ ใบแมงลัก ใบแมงลักงามงามโอบะนะคะ โอบะนี้ป้าแป๋วต้องปลูกทุกปีอยู่แล้วค่ะ โอบะงามมาก โอบะงามมาก มะเขือเทศหมดรุ่นแล้วค่ะ สวนหย่อมเล็กๆของป้าแป๋วนะคะ ป้าแป๋วก็มีความสุขที่ได้อยู่กับต้นไม้นะคะ ช่วงที่โอจังอยู่โรงพยาบาล ก็มีความสุขที่ได้อยู่กับต้นไม้เขียวๆแบบนี้แหละค่ะ สะระแหน่ ใบโหระพาตะไคร้ป้าแป๋วแบบงามมาก ต้นอวบอวบ ปลูกใส่กระถางนะคะ ผักชีฝรั่ง มะระป้าแป๋วนะคะ ก็มีลูกให้กินนะคะป้าแป๋วก็กินไปหลายครั้งแล้วค่ะ เป็นมะระขี้นกญี่ปุ่นนะคะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ อากาศร้อน ใบไม้สีเขียวนะคะ มองดูแล้วก็สดชื่นมีความสุขค่ะ ป้าแป๋วเป็นคนที่ชอบต้นไม้นะคะ ช่วงหน้าร้อนมานะคะ ถ้าไม่มีต้นไม้เขียวๆนี่มันมีความรู้สึกว่ามันห่อเหี่ยวยังไงไม่รู้ ปีนี้นะคะ มาลิเหลืออยู่ต้นหนึ่ง จากเจ็ดต้นเหลืออยู่ต้นหนึ่ง ดอกพุดซ้อน ว่านหางจระเข้ นี่ค่ะ ไก่ที่ป้าแป๋วจะลาบวันนี้นะคะ ป้าแป๋วก็ใส่กึ๋นไก่ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่หนัง ใส่หนังด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เวลาเราสับไก่นะคะ เราจะสับข่าใส่ด้วย อันนี้คือสูตรป้าแป๋วนะคะ หลายคนก็คงจะใส่เหมือนกัน หลายๆคนก็คง คงไม่เคยใส่ก็ลองดูนะคะ ขณะที่เราสับไก่นะคะ เราจะลาบเราก็สับนี่นะคะ ข่าเนี่ย สับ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 รวมกันไปเลยนะคะ กับไก่เนี่ยจะทำให้มีกลิ่นหอมของข่านี่รสชาติลาบจะอร่อยนะคะ ลองดูค่ะ มะนาวค่ะ รสชาติก็ตามเราชอบเลยนะคะ ชอบเปรี้ยวชอบรสชาติแบบไหน เราก็ใส่ไปเลยค่ะ ข้าวคั่วนะคะ พริกป่น รสชาติตามเราชอบไปเลยค่ะ ใส่เกลือนิดนึง น้ำปลา รสชาตินะคะ เราก็ปรุงเอาตามเราชอบเลยค่ะ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงเอาเลยค่ะ ป้าแป๋วจะเจียวกระเทียมนะคะ แล้วก็หนังไก่ค่ะ นี่หนังไก่นะคะ ป้าแป๋วจะเจียวนะคะ ทอดให้กรอบเลยค่ะ นี่ค่ะ สุดท้ายเราก็โรยใส่ลงไปเลยค่ะ หนังไก่เจียวนะคะ หนังไก่ทอดกับกระเทียมเจียวค่ะ จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาค่ะ พร้อมเสิร์ฟละ กินลาบไก่กับป้าแป๋วกัน